Yeah, put it. Are you ready? อืม น้ำมันอืม เอาขนมจีนสะใส่นี่แล้วก็เอาน้ำ ใส่ก่อน แต่งเอาแม่บัว
ไม่เป็นไรค่ะพี่กิน
ฮะ
ไม่กินได้ค่ะบอกกินข้าวแล้ว
เอ๊ะส้มตำนะไม่กินเหรอ
ส้มตำ
ฮะหรือว่าหนูจะตำกินทีหลัง
ไม่ไม่กินค่ะบอกกินข้าวแล้วค่ะ
โอเค
โอ้โอ้ ไม่กินแล้วโอเคโอเคโอเคน้ำกินน้ำ
แต่คนบอกอยากเห็นน้องสะใภ้ไง
อืม
อ่ะ
ไม่ได้แต่งหน้า
แต่งหน้า มาเด้อที่ตำคุณพี่น้องคนละอู้
มามา
ปู เรากินเสร็จเดี๋ยวเราไปดองปูไข่จ้าลูก ไหนสวยไหมไหนนั่งลงเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอนั่ง คืองามแต่คุณนะ พี่บอพี่บอเอาให้ใช่ไหม พี่บอเอาให้หรือพี่บอให้ยืม
พี่ว่าเอาให้ค่ะ
ฝรั่งเอานั่งดีๆเอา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  กิน
เสียง
น้องชาย
อามา อิ่ม
อืมอิ่ม ได้ ซื้อปูมาให้ เขาคืออัดน้ำแข็งมาอย่างดีแท้นะ นี่ปูมาที่สุด กินดิบเป็นไหมแพท ฮะ จริงๆน่าจะใส่ด้วยกันอันนี้ปูไข่ ปูดำเนาะเขาเรียกปูดำ โลละแปดร้อย คือตัวตาหักแท้ คือตัวน้อยแท้มันจะมีไข่วะเนี่ย
มีมีมี
มีเหรอ นี่ที่เขามาทำปูไข่ดองนี่อุ้ยมันไต่อยู่เลย เห็ดแนวใดเนาะบาทเนี่ย
น่าจะนอกจากใจของหมด นอกเรื่องจริงเลย
จะมีเดี๋ยวคน
เลยเบิ่งคลิปวิดีโออุ้ยดูดิมันไต่อยู่เลยอ่ะ อ่ะ
เจ้ามัดมือมันหน่อย
นี่ไต่เลย
แต่มัน
แพงก็อย่างเนี่ยปูนี่เนาะ โอ้ อุ้ยดูดิสดสด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยได้เจ็ดตัว ปูมาเดี๋ยวจะตัวอ่ะลองเปิดสิ แล้วก็ปลาหมึก
ของเรียน
อืม ดูสิเนี่ยเห็นไหมถ้ามันสดๆมันจะดูแบบน่ากินนะ
ยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
แต่นี่ตัวหน่อย
ตัวหน่อยแต่ว่า
แต่ว่าแสบเนาะ
แบบ เห็นมันมันมันสดให้เราเลย
อืม มันยังไต่อยู่เลยไหมเนี่ยหรือว่ายังไม่ตายหรือมันตายแล้ว
ตายแล้ว
อืม
ตัวนี้นะต้องมาติดแถมให้มันสด
เอาบ่
เพราะว่ามันมันเป็นสับต่ำ
ปูดำปูม้า <laughs> ปูดำ ปูม้า เอามา พี่น้องวินี่สิ ดองน้ำปลากวนนี่ยังไตอยู่เลยเด้เนี่ยคุณนะเห็นปะ ก็แบ่ง อันนี้แบ่งไปกินกับส้มตำครึ่งหนึ่งอันนี้น้องซื้อมาให้จากอ่างศิลานะคะ ไอ้ปูดำนี่โลละแปดร้อยแต่ปูม้านี่โลสี่ร้อยห้าสิบ น้องทรายซื้อมา ให้ค่ะพี่น้อง เอามันไม่จะเป็นปูทะเลบอกปูดำ จากปูดำใช่อะไรปูทะเลอะไรนะบอกเนี่ยบอกที่เขาลองเพลง รอแช่โซดา <laughs> การจะดองปูนี่ผู้ช่วยตั้งโอ้ ผู้ผู้ซอยสองคน แล้วก็เอานมมันออก เอาตรงนมมันออกใช่ไหมนมปู แล้วก็ มองนี้มันเอาออกแล้วก็มองนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะเอาออกนะก็เอินเอียงก็ แล้วก็ตัด อืม มันก็สีกๆออกก็ได้ อืม บัดอยู่ในเอ็นเอ็นอินเทอร์เน็ตใครมันไหลเลยเนี่ยเนาะมัน หรือว่ามันต้องเอาตัวใหญ่ตัวนี้กว่านี้วะหรือว่าตัวมันแค่นี้แม่นบ่ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีแม่นบ่
ตัวตัวใหญ่กว่านี้มันมีแต่ปูเนื้อไหม
เป็นปูเนื้อ
ใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ว่า
ก็จะเตรียมดอง ผู้ช่วย แกะเราก็จะประมาณนี้ เราจะไปดองน้ำปลาน้ำปลากวน สวยๆ แปดร้อยบาทได้กี่ตัวนะเจ็ด
เจ็ดตัว
ดองเองเลย ปูนี่ต้องกินดิบอย่างเดียวแซ่บ
อืม โอ้โห
ดองน้ำปลาหืม
อันนี้ยิ่งแบบ
ว้าว ได้ เสร็จแล้วเพราะว่าเอิญอัดอัน โอ้ ตัวสุดท้ายบ่ โอ้ยอีกตัวหนึ่ง ตัวมันแม่ป้าด กินกับข้าวสวยเนาะเอออันนี้มันมีดีมันไม่ได้เป็นเขียวๆ
อืม เอามาล้างน้ำรอบนึงก็ได้
เออเออเห็นเขาล้างน้ำรอบนึงแล้วแต่ว่าต้องเปิดน้ำเบาๆ
เอาบนละน้ำกับโซดาได้
ป๊าด ดูเนี้ยไข่มันแม่โอ้ย
โอ้โห นี่ยิ่งไข่ทะลักเลย
ไหน <laughs>
ท่านได้มาเลยนะ
ปูไข่ดองกำลังมา แล้วก็จะดองปูมา ถ่ายแล้วถ่ายอีกคนแล้วสะอ่อน ไข่ น้ำปลา กวน จะดองปูไข่น้ำปลา กลูกวน ปูม้า
เอา
เริ่มปลาสิ
มีกระโปรงอีกวะนะ
เซส่งฟิตไปหลดเนาะ เออมันเป็นสูตรอหย่างเขาสี่ชั่วโมงเนาะเขายังเอาออกนะแม่ทิวเออก็บ่รู้เหมือนกันนะ ป๊าด เหลือแต่ปูม้า